สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับพบกับผมอีกแล้วครับ เอ็ม เจ Farm by ไฟดำ Channel ครับ วันนี้นะครับครบกำหนดแล้วนะครับ ประมาณเขาเอาลงไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ ไล่มาเมื่อนี้ก็สิประมาณ สองสาม อาทิตย์เขานะครับ มาดู ผลิตผลผลิตภัณฑ์นะครับ จากมูลไส้เดือนของเรานะครับ เร็วมากนะครับ ถ้า การดูแลการเลี้ยงดูนะครับ bedding ของเราดีนะครับ bedding ที่อยู่อาศัยแล้วก็การดูแลของเรานะครับ ความชื้นนะครับ เป็นตัว สำคัญนะครับ ในการเลี้ยงไส้เดือนนะครับ เพื่อผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับ กล้องมาดูใกล้ๆตรงนี้ครับ อ่าเอียงเลยพี่น้อง เราเราเอาฟักทองนะครับที่ เหลือนะครับ เนี่ยครับเมล็ดฟักทอง มาให้มันกินนะครับ แต่ก็มีเมล็ดที่งอกได้นะครับ ซึ่ง ปุ๋ยมูลไส้เดือนเนี่ย เขาเขาเขาวิจัยออกมาแล้วนะครับ งานวิจัยบอกมาว่ามันเป็น โมเลกุลขนาดเล็กนำไปใช้ได้เลย แล้วก็มันมี พี เอช เป็นกลางนะครับ อันนี้ก็คือความอัศจรรย์ของปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับ นะครับ เมล็ดพันธุ์สามารถงอกได้เลยนะครับ มันแตกแตกต่างจากมูลวัวมูลควายมูลหมูมูลไก่ของเราอย่างไรนะครับ ก็คือ ปุ๋ยคอกตัวนั้นเนี่ยมันจะเป็นใน เขาเรียกว่าปุ๋ยร้อนนะครับ จุลินทรีย์ยังไม่เข้าทำทำการย่อยสลายนะครับ ซึ่ง ขี้ไก่เดือนของเขาเนี่ยครับ มันทำการย่อยสลายแล้วนะครับ มันก็จะออกมาเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือน อันนี้คือขี้ไส้เดือนนะครับ เม็ดเล็กๆนะครับพี่น้อง มันจะเป็นเม็ดเล็กๆอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือขี้ไส้เดือนนะครับ มันย่อยสลาย มูลวัว เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเป็นปุ๋ย ที่เย็นแล้วสามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ ใน ภาคเกษตรกรรมปลูกต้นไม้ ใน หน้า สวนแล้วแต่นะครับ การใส่มันก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ แต่ว่าใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับ จะเอาไปไปผสมดินปลูก หรือว่าเอาตัวเนี้ยไปแทนเขาเรียกว่าอะไรวัสดุไอวัสดุเพาะนะครับ พวกพีทมอสเนี่ยได้เลยนะครับ เพาะกล้านะครับ วันนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งการ เก็บการร่อนไส้เดือนนะครับ เอาเอาเพื่อที่จะเอามูลมันนะครับ อ่า อันนี้คือการร่อน รอบแรกนะครับเพราะสิร่อนเอาโตมันก่อนนะครับ ตักไปเลย อ่า ฟาร์มเรากับฟาร์มขนาดเล็กนะครับ หาวัสดุ ใกล้ตัวครับง่ายๆ อันนี้คือตะกร้า ดูดูแล้ว อ่า หูของมันก็สิประมาณสามมิลนะครับ ซึ่งพอดีนะครับ รอบแรกนะครับ ก็จะได้ตัวไส้เดือนออกมา ตัวพ่อแม่พันธุ์นะครับ ก็จะออกมาตรงนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็จะไปเลี้ยงต่อนะครับ ซึ่งการร่อนรอบแรกเนี่ย เราก็จะได้เขาเรียกว่า มูลหยาบนะครับ หยาบในทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันจะมีพวกตัวอ่อนแล้วก็มีไข่ของไส้เดือนตกลงมานำนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเอา อ่าการร่อนรอบแรกเนี่ยเอาไปผึ่งนะครับ ผึ่งลมไว้สักวันสองวันนะครับ เพื่อลดความชื้นนะครับ ลดความชื้นก่อนที่เราจะบรรจุลงถุงหรือว่าเอาน้ำไปจำหน่ายนะครับ แต่ว่าถามว่าตัวนี้เอาไปใช้ได้เลยไหมเอาไปใช้ได้เลยครับ แต่ว่าเราสิบรรจุลงถุงซึ่ง มันซีลถุงนะครับบ่ให้มันนั่น มันมีความชื้นมากเกินไปนะครับอ่ะมาดูตรงนี้ครับ อ่ะอันนี้คือที่เราผึ่งลมไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็จะลดความชื้นได้แล้วในระดับหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันยังมีตัวอ่อนมีไข่อยู่นะครับเขาสิเอาไปร่อน ร่อนอีกรอบนึงนะครับ การร่อนรอบที่สองก็จะลดปริมาณของรูตะแกรงลงนะครับ ให้เหลือประมาณหนึ่งมิลลิเมตรนะครับ อ่าเราจะพามาดูการร่อนหนึ่งมิลลิเมตร ซึ่งเครื่องร่อนตัวนี้เรา ได้ประยุกต์ขึ้นเองครับ นะครับ เอาวัสดุเหลือใช้นะครับท่อ พี วี ซี นะครับ ถังสีเก่าเราไปซื้อแค่ตัวนี้ครับ ตะแกรงขนาดหนึ่งมิลนะครับ นี่ครับการร่อนเขาก็เอาที่เขาตากผึ่งไว้นะครับ ที่ร่อนหยาบมาแล้วรอบนึงนะครับ เอามาเอามาใส่ อ่าโอเค อ่าร่อนไปนะครับ ซึ่งมันจะได้ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับ แบบละเอียดตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูครับ อันนี้คือพร้อมบรรจุแล้วนะครับ พร้อมบรรจุลงถุงแล้วนะครับ ตัวนี้ ได้แบบละเอียดเลยนะครับ อ่า แล้วก็การร่อนเนี่ย นะครับ นี่คือใส่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะ จะดูดูใหม่นะครับ ถ้าทำตัวนี้ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้มันขนาดเล็กมันจะใช้ ใช้ตัวนี้ลำบากหน่อย อ่า มันก็จะ มันจะทำการเอียงลงอย่างนี้อย่างเงี้ยครับ เพราะว่าตอนเราหมุน หมุนไปนะครับ มูลละเอียดมันก็ตกลงตรงกลางนะครับ กากมันก็สิลงมาทางนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ เป็นกาก มันจะมีตัวอ่อนนี่ครับ นี่ครับตัวอ่อนของไส้เดือน อ่า ตัวอ่อนแล้วก็จะมีไข่นะครับ หลายท่านยังไม่เคยเห็นไข่ไส้เดือนนะครับ เดี๋ยวเสียเอาให้เบิ้งครับ นี่ครับ มีจะมีตัวอ่อนมีไข่ลงมาด้วย อันนี้คือการแยกก็อีกในระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะ อ่า เป็นการ เราก็เอาคัดแยกตัวอ่อนตัวอันเนี้ยมันจำนวนหลายนะครับ ถ้ามัน ถ้าเราไม่แยก รอบที่สองเนี่ย มัน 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 มันจะเข้าไปในถุง ที่เราบรรจุไปแล้วมันบ่โอเคนะครับ บางเทื่อมันสิตายแล้วก็มันก็สิเหม็น เกิดแก๊สในถุง บรรจุภัณฑ์อีกได้นะครับ ใส่ละไข่มันน่ะ <laughs> นะครับพี่น้องเป็นไข่ไส้เดือน ไข่มันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ นะครับ เหมือนลูกรักบี้นะครับ อันนี้ตัวอ่อน เนี่ย ตัวเล็กๆบางท่านจะไม่เห็นเลยนะครับ นี่ไข่มันนะครับ ไส้เดือนออกลูกเป็นไข่นะครับ เขาจะผสมพันธุ์กันครั้งเดียว แล้วก็สามารถออกไข่ได้ตลอดอายุของเขาเลยนะครับ ซึ่งตัวเนี้ย เชื่อได้ว่ามันจะมีหลายหลายพันตัวนะครับ อยู่ในนี้ เบาๆครับ เบาๆครับ ไล่ออกแบบเออ ตอนนี้เครื่องร่อนเราก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางครับ ก็ทำไปประยุกต์ไปนะครับ ใช้ไปนะครับ แต่ว่าก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ก็มาบรรจุภัณฑ์นะครับ เอาตัวนี้เลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวพอก่อนนะ ตัวนี้ก็บรรจุบรรจุได้เลยนะครับ ตัวนี้ ถุงตัวนี้ขนาดขนาดหนึ่งกิโลครับ หนึ่งกิโล เราขายก็ถุงละยี่สิบห้าบาทนะครับ นิดนึง ชึบ อ่ะ ใส่ไปหนึ่งกิโล หนึ่งกิโลหนึ่งขีดเนี่ยครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ นี่ถุงบรรจุภัณฑ์ก็เขาก็มีขายนะครับ แล้วก็สั่งในเน็ตมานะครับ อ่ะ ตัวนี้นะครับเป็นมูลไส้เดือนที่เรา บรรจุลงถุงบรรจุภัณฑ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ถุงขนาดหนึ่งกิโลครับ นะครับ เสร็จแล้วก็มาซีลถุงนะครับ ก็จัด จัดระเบียบมันหน่อยก่อนซีล นี่เครื่องซีลตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตัวใหญ่มาใช้งานนะครับ อันนี้มาให้พี่น้องเบิ่งว่า ขั้นตอนนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย นี่อย่างไรนะครับ การร่อนไส้เดือนแล้วก็ บรรจุภัณฑ์ตอนขายครับ อ่ะเอาลง